จังหวัดสงขลาเองค่ะก็ได้มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 ค่ะ ตั้งเป้าอัตราเสียชีวิตและบาดเจ็บ5%ค่ะ นายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดเป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ โดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ศาลากลางจังหวัดสงขลานายชวลิต นิธรรัตน์นะคะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าจากสถิติอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดสงขลาช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2564 ที่ผ่านมามีจำนวนอุบัติเหตุ 69 ครั้ง ผู้บาดเจ็บ 69 ราย และมีผู้เสียชีวิตจำนวน 5 ราย นับว่าสถิติค่อนข้างสูง สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการตัดหน้ากระชั้นชิด สภาพรถ สภาพถนน ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เมาสุรา ทัศนวิสัยไม่ดี จึงได้มีการเตรียมความพร้อมจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 กำหนดให้มีจุดตรวจจุดบริการและด่านชุมชนในพื้นที่ครอบคลุมทั้ง 16 อำเภอ เพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างสุขใจกับชีวิตวิถีใหม่ที่ห่างไกลอุบัติเหตุตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ทั้งนี้การดำเนินการมีอยู่ 3 ช่วงก็คือช่วงก่อนควบคุมเข้มข้น 7 วัน ก็คือวันที่ 4 จนถึงวันที่ 10 เมษายน ช่วงควบคุมเข้มข้น 7 วัน ก็คือวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เมษายน และหลังควบคุมเข้มข้นอีก 7 วัน นั่นก็คือวันที่ 18 ถึง 24 เมษายนค่ะ
ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เน้นย้ำเรื่องเครื่องหมายจราจร ไฟส่องสว่างให้มีการอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ พร้อมทั้งประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เตรียมพร้อมกรณีที่มีการก่อสร้างซ่อมแซมผิวถนน เพื่อคืนผิวพื้นขออภัยค่ะ เพื่อคืนฟื้นผิวจราจรให้ได้มากที่สุด อีกทั้งยังได้มีการรณรงค์ให้ทางม้าลายต้องมีความปลอดภัย และผู้ใช้รถใช้ถนนจะต้องมีความตระหนัก และขับขี่ด้วยความระมัดระวัง รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจะต้องมีความพร้อมที่จะให้บริการประชาชน สร้างความปลอดภัยลดอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ
ค่ะ